ดูแล้วทำเอาร้องไห้ตาม เป้วงมายด์โพสต์ขอบคุณเบิร์ดแฟนแตงโมนิดาเล่น เอ็ม วี Yesterday ขอบคุณ ที่ให้เอาเรื่องราวมาใส่ ใน เอ็ม วี กับสายตาสื่อความหมายสุดเศร้าดูแล้วทำเอาร้องไห้ตาม เป็นผลงานเพลงใหม่ที่ศิลปินหนุ่มเป้วงมายด์ถึงกับออกปากว่า นี่คือเพลงที่เศร้าที่สุด ในชีวิตที่ผมเคยเขียนมาสำหรับเพลง Yesterday ซึ่งเพิ่งปล่อย เอ็ม วี ออกมาให้ได้ชมกัน โดยมีเบิร์ดแฟนอของแตงโมนิดามา เป็นพระเอก เอ็ม วี ซึ่งถ่ายทอดเรื่องราวความเศร้าและการสูญเสียของเขากับเนื้อเพลงที่บอกเล่าถึงการใช้ชีวิต ในวันที่ไม่มีกันและกันอีกต่อไปเมื่อต้องพบกับการจากลาอย่างไม่มีวันกลับของคนที่เรารักทำให้อยากย้อนกลับไปเมื่อวาน ในวันที่มีเธออยู่ดีกว่าต้องลืมตาขึ้นมาแล้ว พบว่าไม่มีเธออยู่ข้างๆอีกแล้ว โดยใน เอ็ม วี เพลง Yesterday เผยให้เห็นภาพของเบิร์ดกับแววตาที่เศร้าจับใจขณะเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ที่มีความทรงจำเกี่ยวกับแตงโมนิดารวมถึงริมแม่น้ำที่แตงโมจากไปและยังมีฉากที่เบิร์ดร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้นที่หลายคนเห็นแล้วรู้สึกเศร้าจนต้องเสียน้ำตาตามไปด้วย ทั้งนี้เป้วงมายด์ได้โพสต์เปิดใจถึงพี่เบิร์ดว่าเพลงนี้เหมือนถูกเขียนขึ้นมาให้เขาขอบคุณที่อนุญาตให้นำเรื่องราวมาใส่ ใน เอ็ม วี ทำให้เพลงนี้สมบูรณ์โดยข้อความทั้งหมดมีดังนี้ Yesterday เหมือนถูกเขียนขึ้นมาให้พี่เบิร์ดตั้งแต่แรก ในตอนที่ผมตัดสินใจทัก ดี เอ็ม พี่เบิร์ดไปทั้งที่ไม่กล้าหวังด้วยซ้ำว่าพี่เบิร์ดจะตอบตกลงมาช่วยถ่ายทอดเรื่องราวใน เอ็ม วี คงเป็นโชคดีของผม และเพลงนี้ที่หลังจากพี่เบิร์ดได้ฟังเพลงแล้ว แกตอบตกลง ผมต้องขอบคุณพี่เบิร์ดมากๆครับที่อนุญาตให้ผมเอาเรื่องราวของพี่มาใส่ ใน เอ็ม วี นี้ เพราะเรื่องราวชีวิตของพี่ทำให้เพลงนี้สมบูรณ์ทุกครั้งที่ผมดู เอ็ม วี เพลงนี้โมเมนต์ต่างๆของพี่เบิร์ดได้พาผมกลับไปในอดีตทำให้ผมนึกย้อนกลับไปถึงแมวตัวหนึ่งที่ผมเคยเลี้ยงตอนเด็กๆ และวันสุดท้ายที่ผมกลับมาจากโรงเรียนแล้วน้องได้กลับดาวแมวไปแล้วความสูญเสีย การจากลาแบบจากตายที่ไม่มีใครอยากสัมผัสมันย้อนกลับมาในใจพาน้ำตาให้ไหลได้ง่ายๆ ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจและผมก็เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนที่ได้ดู เอ็ม วี แล้ว ก็คงจะรู้สึกไม่ต่างกัน